สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2023 นักบุญวันนี้ระลึกถึงนักบุญดามีอาโนพระสังฆราชและนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับเราจะนำบทอ่าน จากจดหมายของท่านนั้นมาพูดกันนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความชื่นชมยินดีในความยินดีที่จะมาภายหลังความทุกข์ยากนะท่านก็บอกว่าที่ใดมีความชอบธรรมและความยำเกรงพระเจ้าความยากลำบากจะเป็นเครื่องทดสอบจิตใจไม่ใช่เป็นการทรมาน แบบทาสแต่จะเป็นเหมือนการที่บิดาสั่งสอนบุตร แม้ขณะที่อยู่ในท่ามกลางความทุกข์ทรมาน ยอบผู้ชอบธรรมยังกล่าวว่าโปรดเฆี่ยนข้าพเจ้าบดขยี้ข้าพเจ้าและตัดข้าพเจ้าเป็นชิ้นๆท่านยังกล่าวอีกว่าสิ่งนี้นำความบรรเทาใจมาสู่ข้าพเจ้าแม้ผู้ที่เบียดเบียนข้าพเจ้ามิได้ปล่อยข้าพเจ้า แต่สำหรับผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงเลือกสรรและมีความบรรเทาอย่างใหญ่หลวง และความทุกข์ทรมานจะคงอยู่ไม่นานและพระเจ้าจะทรงชุบชูผู้ที่ล้มลงให้ลุกขึ้นและจะทรงปลอบประโลมเขาด้วยความหวังเขาจะลุกขึ้นและก้าวเดินต่อไปสู่สิริรุ่งโรจน์แห่งความสุขในสวรรค์ บรรดาช่างฝีมือก็เป็นแบบอย่างในการกระทำเช่นเดียวกันช่างทองใช้ค้อนตีทองเพื่อให้ ส่วนที่ไม่บริสุทธิ์ของทองนั้นหลุดออกช่างแกะสลักใช้ตะไบขัดถูโลหะเพื่อให้เห็นลวดลายในโลหะเป็นเงางาม หม้อ ของช่างปั้นหม้อถูกทดสอบในเตาไฟฉันใดผู้ชอบธรรมก็จะถูกทดสอบในไฟแห่งความทรมานฉันนั้น ท่านอัครสาวก ยากอบกล่าวว่าพี่น้องชายหญิงทั้งหลายเมื่อพวกท่านถูกทดลองในความยากลำบากต่างๆนานาให้ถือเป็นความยินดีที่ยิ่งใหญ่เถิด เมื่อคนเรากระทำความผิดในชีวิตเขาก็ทนทุกข์ทรมานเพราะบาปเขายังคงมีความมั่นใจว่าเมื่อรู้ว่าบำเหน็จรางวัลสำหรับการทำความดีของเขารอคอยเขาอยู่ในชีวิตนิรันดรฉะนั้นพี่น้องที่รักเมื่อท่านถูกมนุษย์สบประมาท หรือได้รับการตีสอนจากพระเป็นเจ้าจงอย่าสิ้นหวังอย่าซึมเศร้าแต่จงมีความอดทนให้ใบหน้าของท่านแสดงออก ซึ่งความยินดีและความสงบในจิตใจและให้คำพูดของท่านเต็มไปด้วยการขอบพระคุณเสมอวิธีการของพระเจ้านั้นน่าสรรเสริญพระองค์ทรงเฆี่ยนตีบุตรของพระองค์ในโลกนี้ เพื่อช่วยให้เขาพ้นจากการถูกลงโทษตลอดนิรันดรทรงทำให้พวกเขาต้องถ่อมตัวเพื่อจะยกพวกเขาขึ้นทรงทำให้พวกเขาได้รับบาดแผลก่อนที่จะทรงรักษาพวกเขา และแม้ว่าพระองค์ทรงปล่อยให้พวกเขาล้มลงแต่ทั้งนี้ก็เพื่อจะยกย่อง พวกเขาขึ้นพระคัมภีร์เก่ายืนยันว่าจงให้ความรู้ความเข้าใจของท่านช่วยเสริมสร้างความอดทนให้มากขึ้น จงเพียรรอคอยความยินดีที่จะมาภายหลังความทุกข์ ความหวังไว้ใจในจะนำท่านไปสู่ความยินดีนั้น และความรักจะจุดไฟแห่งความร้อนรนของท่านวิญญาณที่เตรียมพร้อมจะลืมความทุกข์ทรมานที่ได้รับจากภายนอกและจะโผผินอย่างรีบเร่งไปยังสิ่งที่รำพึงอยู่ภายในครับพี่น้องก็เข้าใจทันทีเข้าใจง่ายนะครับเป็น ที่เราได้ยินได้ฟังก็เปรียบเสมือนว่าเราทุกคนนั้นก็มีความยากลำบากมีอุปสรรคมีความทุกข์หรือว่ามีกางเขนนั่นเองนะถ้าเปรียบเทียบก็คือเรามีกางเขนทุกคนที่จะต้องแบกที่จะต้องรับภาระเหมือนที่พระเยซูเจ้าพระองค์บอกชัดเจนใช่ไหม ท่านจะเป็นศิษย์ของเราใช่ไหมท่านจงลืมตนเองใช่ไหมถึงออกจากตนเองลืมตนเองยกกางเขนขึ้นใส่บ่าและแบกตามเรามานั่นคือสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกหมายถึงว่าในชีวิตแห่งการเจริญชีวิตในโลกนี้ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งนั้นที่จะก้าวเดินไปนั้นเราจะพบความทุกข์ยากลำบากเราจะเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรค ต่างๆนานา จากโรคภัยไข้เจ็บที่เรามีประจำตัวอยู่นะครับ จากผู้อื่นที่ด่าว่าเราเข้าใจผิดหรือเข้าใจหรือ จะทำร้ายเราด้วย วิธีการต่างๆก็ตามคนที่อิจฉาริษยาและอื่นจะมีอยู่รอบข้างคนที่จะคอยติฉินนินทาเราจะมีอยู่ และบางที เราอาจจะมีความขาดแคลนในบางสิ่งบางอย่างตัวอย่างเช่นอาจจะขาดแคลนเรื่อง วัตถุข้าวของเงินทอง ต้องเป็นหนี้เป็นสินและอื่นก็มีความทุกข์ยากลำบาก แต่ว่าในความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นเองพระเป็นเจ้าพระองค์ จะใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อทดสอบ สิทธิ์ของพระองค์ทดสอบผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์นั้นว่า เชื่อพระองค์ด้วยความจริงใจด้วยความมั่นใจหรือไม่นะดัง วันนี้ก็พูดนิดหนึ่งถึง มหาบุรุษยอบในพระธรรมเก่าที่ สูญเสียทุกอย่างเลยแล้วที่สุดแล้วก็ท่านได้อดทน ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าในที่สุดท่านก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาแล้วเป็นความสุขหลังจากที่ได้ผ่านความทุกข์ยากเหมือนกับที่ นักบุญ ดามีอาโนได้พูดไว้หน่อยจงชื่นชมยินดีในความยินดีนะชื่นชมจงชื่นชมในความยินดีที่จะมาภายหลังความทุกข์ และ จะพูดง่ายๆภาษาไทยเราก็บอกว่า จะมีฟ้าหลังฝนเสมอฟ้าหลังฝนคือก่อนฝนจะมาใช่ไหมมันจะมืดครึ้มอะไรต่างๆฝนตกลงมามีฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรแล้วแต่หลังจากนั้น เราสังเกตดูใช่ไหมประสบการณ์ชีวิตอากาศจะสดใสอากาศจะสดชื่นแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามีความ สุขที่ได้ มีความ ชุ่มฉ่ำร่มเย็นลงมาอย่างนั้นนะครับฉันใดก็ฉันนั้น พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ทดลองเราในหลายรูปแบบ อย่าได้ท้อแท้อย่าได้หมดหวังหลายคนก็บ่นว่าพระเจ้าว่าทำไมไม่เมตตาทำไมไม่ได้อย่างนู้นได้อย่างนี้ทำไมฉันไอ้คนนู้นมันได้คนนี้ฉันไม่เราเจริญชีวิตในชีวิตของเราเนี่ยกับพระเป็นเจ้าสำคัญที่สุดละเราจะ ยากจนยังไงในโลกนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมั่นคงและร่ำรวยเสมอในความเชื่อความมั่นใจต่อความรักที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมีต่อเรานะครับและเราจะต้อง ใช้ความรักนั้นต่อเพื่อนพี่น้อง ที่อยู่รอบข้างเราด้วย ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ